อ๋อฮะกลับมาจากเอ่อ อะไรวะทำชื่อไม่ได้ ไปรับ quest ก่อน อย่าเล่นตรงออกไปดิตรงนี้ออกไป ออกไป ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอรับภาพตอนนี้แบบ ว่าไงอะไปฟาร์มตรงเกาะนั้นพอดีอะ โอเคทุกคน โอเคทุกคนเราก็ตอนนี้เราก็ เรียกว่าไงนะ เอิ่ม รับ quest อะไรอะจะไม่ได้กอริลล่ามั้ง ไป วิธีการวิธีการลากมันก็ ค่ะกำลังเอาไป เดี๋ยวขอเอาดาบก่อนนะทุกคน เอาอะไรอ่ะ เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาบหาย ว้าย ดาบหายชิบหายแล้วทำไงเนี่ย โอ้ยแล้วก็หายอีก มาหายในเวลานี้ โอ้ย อ๋อ อันนี้มา อันนี้ด้วย มานี่มานี่มานี่มามานี่มานี่ ซัดไปหนึ่งหมัด นี่เหรอครับ หกโมงสามนาที โอ้ เกือบตายเกือบตาย เมื่อกี้คุยกับแม่นึงนะ ไอ้ โอ้โหแม่โหดมากเลย ไม่ใช่ทำไมเสียงแปลกๆวะ <laughs> ปรับอารมณ์แป๊บ ดูมันดูมืดๆมองมองมองไงไม่รู้อะ ดูเลือดผมก่อนไหม เย็นๆนะดูเลือดก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เอาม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 า อย่ามาใส่ตัวมัน แม่ ร้อย แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องกลับไปที่บ้านก็คือกลับไปที่นั่นก่อนไปซื้อดาบ หนูว่าจะจะไม่หายนะ
ซื้อดาบ ดาบ
ฮะกลับมาแล้วนะแล้วดูว่ามีผู้เล่นใหม่ไหม ไม่น่าจะมีผู้เล่นใหม่เนาะ ไม่มีผู้เล่นใหม่ใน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 เซิร์ฟนี้ เขตปลอดภัย ซื้อไปเลย เอ๊ะ เทมมี
ตอนหน้า เจ็ดปึ๊บเจ็ด
เอ๊ะ มีไอเทมนี้อยู่แล้ว โทษโทษ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ โอเคดี ซื้อ เดี๋ยวเอ้ยโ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 ย มีไอเทมนี้อยู่แล้วเนี่ยนะ แต่ทำไมมันถึง A T A N A N A K A T A N A มันบั๊กเปล่าวะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวขอเขาแบบไม่นึงนะโอเคกลับมาแล้วนะก็ตอนนี้มีดาบแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปขอซื้อผลผลไม้ก่อน ผลไม้ปีศาจ เออจะซื้อไปเลยนี่ ไม่เอาดีกว่าเราจะยังเราจะใช้แบบนี้แหละจนกว่าเราจะ จนกว่าเราจะอะไรนะ เออเลเวลห้าสิบที่เราสามารถสุ่มผลได้ ก็ใช้เงินไปสุ่มเลย แน่ไหมไปไปไป โอ้ยเนี่ยใครมาติดวะ ไปกันเอาไป ไปกันต่อ เก่งค่ะเพื่อนที่เราระดับหาย
เอ๊ะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างหน้านี้ไม่ใช่เลย อ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ข้างหน้ามีโจรสลัดด้วยดูทักทายโจมตีหน่อย
ที่หมูที่บ้านหนูที่ ไม่
เสียงอะไรวะ ไม่ได้แบบแต่สภาพตอนนี้ตอนที่ไปหากอริลลานะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถความ โอเคตอนนี้ก็เราก็มาฟังอุ้ยล้าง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  เมื่อกี้คือดาบหายเราก็ไม่สามารถฟันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องกดออกเกมไป แต่ตอนนี้ดาบกลับมาแล้วอุ้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วไงมาดิ มาดิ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  ยังไงยังไงยังไง มาดิมาดิมาดิ บอกสักดอกดอกมือกระจอกมือเดือดแบบ โอ้ มา ไปแล้ว เอ้ย เอ้ยไปไปไป เอ้ยเอ้ย เออ ตาย กูตาย โอ้ยไม่ใช่เวลาไปเนี่ย รีบวิ่ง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 ไป เฮ้ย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  ไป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  ดอกทองนี่ นะคะ แล้วก็อัพอันนี้ไปสิบสี่เวล ได้สิบอีกสี่ โอเคเราก็จะไป ต่อยไปดิ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เมื่อไหร่จะมามาแล้วมาแล้ว เย็นๆนะเพื่อน ว่าเราไปแปลกละ โอ้ยเย็นๆเย็นๆ มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา ไม่ต้องมาเลี้ยวซ้าย มีอะไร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  อะไรเนี่ย โอ้ย เอาละเฮ้ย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  โอ้ยจะตายแทน กูว่านะ จะตายแล้ว เข้าหรอกูเนี่ย ไอ้ตัวโอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้ดอกทองไอ้ดอกไอ้ดอก อ้าว อย่างนี้ก็สวยสิครับ
คนนี้ papoom เขาหน่อย
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็
อืมคุณผมมาก
คลิปนี้ก็พอกันเท่านี้นะครับ สวัสดี เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อที่ อี พี ต่อที่เลเวลสามสิบเดี๋ยวขอดู